ตามปกติของพรานที่ล่าสัตว์ทั่วๆไปแล้ว ก็คือล่าเพื่อการยังชีพ หรือไม่ก็ล่าเพื่อการค้าบ้างเป็นบางครั้งบางคราว ที่สมัยก่อนยังไม่ค่อยเป็นที่นิยมนัก เพราะว่าผู้ที่จะต้องการสัตว์ ส่วนใหญ่ก็จะพากันเข้าไปล่าด้วยตัวเองเสียมากกว่า หรือไม่ก็จะมีพรานท้องถิ่นเป็นผู้นำทางให้ เพื่อจะได้เข้าไปถูกที่บริเวณแหล่งหากินของสัตว์ที่ต้องการจะล่า จะได้ไม่เสียเวลาเวลามากนัก แต่ก็ไม่ได้หวังที่จะให้พรานที่ไปด้วยล่าสัตว์ให้แต่อย่างใด เพราะว่าอาวุธของคนพวกนั้นทันสมัยกว่ามาก โดยที่พรานในสมัยก่อนมีเพียงก็แค่ปืนแก๊ปธรรมดาธรรมดาเท่านั้น ค่าจ้างที่ได้ก็ไม่ได้มากมายอะไรนัก แต่ก็ยังดีกว่าจะรอให้มีคนมาขอให้ล่า ซึ่งก็ไม่ค่อยจะมีบ่อยมากนัก ก็เลยมีพรานที่อยู่ในท้องถิ่นนั้นๆ รับงานแบบนี้กันอยู่หลายๆ อย่างเช่นตาพุธพรานวัยห้าสิบกว่าๆก็เคยพาคนเมืองเข้าไปล่าสัตว์หรือว่าเดินป่ามาแล้วหลายครั้ง แต่เมื่อครั้งล่าสุด ที่มีคนเมืองเข้ามาในหมู่บ้าน มีข่าวว่าจะหาพรานนำทางเข้าไปล่าเสือ ซึ่งพรานในท้องถิ่นที่มีอยู่ในเวลานั้น ไม่ค่อยมีใครอยากจะยุ่งกับเสือมากนัก เพราะว่าการล่าเสือนั้นมันมีอันตรายมาก เหมือนกับว่าจะต้องเอาชีวิตเข้าไปเสี่ยงห้าสิบห้าสิบนั่นเลยทีเดียว จึงไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปเสี่ยงขนาดนั้น แถมแหล่งหากินของเสือ ยังต้องเดินเข้าป่าลึกไปมาก ซึ่งพรานจะไม่ชำนาญทางและไม่ค่อยพากันเข้าไป สัตว์ยังมีอยู่มากมายตามผืนป่าด้านนอกที่จะให้ล่า หากว่าต้องการ ก็เลยไม่มีใครรับงานนี้แม้แต่คนเดียว ตาพุธแกก็เลยขอรับงานนี้เอง เพราะคงจะมีเพียงแค่แกเท่านั้นที่เคยล่าเสือมาแล้ว แม้ว่าครั้งนั้นจะไม่ได้ตั้งใจ แต่ก็พอจะมีความรู้เรื่องเสือมามากพอสมควร ครั้งนั้นก็เลยได้ค่าจ้างมากกว่าปกติที่แกเคยรับ เมื่อตกลงนัดแนะวางแผนกันเรียบร้อยแล้ว ถึงวันที่นัดหมาย ก็มีคนเมืองขับรถเข้ามาในหมู่บ้าน รวมทั้งคนที่มาตกลงกันไว้ก่อนหน้านั้นแล้ว อีกสองคนรวมเป็นห้าคนเข้าพอดี ท่าทางคงจะเคยล่าสัตว์ป่ากันมาทั้งนั้น ทั้งหมดสะพายสัมภาระของใครของมัน เดินตามตาพุธเข้าป่าทันทีโดยที่ไม่ต้องพูดกันมาก เพราะได้บอกให้กลับไปพูดคุยกันให้เข้าใจแล้ว ก่อนที่จะมาเข้าป่ากันจริงๆ จะได้ไม่เสียเวลา ใช้เวลาเดินเท้าอยู่วันเต็มๆ จึงได้ไปพักอยู่กลางทาง ไม่ลึกมากนัก เพราะว่าคนเมืองจะเดินช้ามากกว่า เพราะว่าอาจจะเมื่อยล้าไปบ้าง ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติ การค้างคืนในป่าก็เป็นการพักบนนั่งห้าง ที่ทุกคนต้องระวังเรื่องความปลอดภัยเป็นหลัก ตามที่ตาพุธได้สั่งเอาไว้ก่อนแล้ว รุ่งเช้าก็ออกเดินเท้ามุ่งหน้าเข้าป่าลึกไป ระหว่างทางก็ต้องระมัดระวังตัวกันตลอดเวลาเพราะอาจจะเจอกับเสือเข้าก่อนก็ได้ไม่มีใครรู้ ใช่ว่ามันจะไปดักอยู่ตามแหล่งหากินของเหยื่อเพียงอย่างเดียว ก็เลยทำให้ช้าลงไปอีก และยิ่งเป็นการเดินลัดเลาะชายเขาไปด้วยก็เลยลำบากหน่อย ลำพังตัวตะพุธเองถ้ามาคนเดียวคงจะว่องไวมากแต่เมื่อหลายคนเสียงการเคลื่อนไหวก็เพิ่มมากขึ้น อาจจะกลายเป็นจุดเสี่ยงที่จะล่อให้เสือเข้ามาจู่โจมตายกันหมด แต่เหตุการณ์ก็ผ่านไปด้วยดี สองวันเต็มๆก็เข้าไปถึงโป่งใหม่ ที่ไปพบเข้าพอดี ยังเป็นโป่งที่ไม่ใหญ่มากนักรอยเท้าสัตว์ที่มาหากินโป่งเต็มไปหมด นี่คงเป็นแหล่งที่เสือต้องรู้ว่ามีเหยื่ออยู่ โดยที่ไม่ต้องคิดมาก และไม่ต้องบอกอะไรกันอีกด้วยประสบการณ์และก่อนที่จะค่ำลง ทุกคนช่วยกันหาไม้ปีนขึ้นไปมัดห้างอยู่สองห้าง ตาพุธนั้นแกแยกออกมามัดห้างอยู่คนเดียวห่างๆเพราะว่าคนพวกนั้นไม่ต้องการให้ช่วยอยู่แล้ว อาหารการกินที่ห่อมาก็กินใครกินมัน ตาพุธแกไม่ได้ยุ่งยากอะไร เนื้อแห้งใส่ปากเคี้ยวแกหิวมื้อละสองสามชิ้นก็อยู่ได้แล้วขอให้มีน้ำกินก็พอ ใกล้ๆบริเวณนั้นยังมีน้ำที่ไหลหยดย้อยลงมาจากซอกหิน ที่ไหลลงมาจากเขาด้านบน พอให้พากันไปกอกไว้กินได้อีก กระบอกน้ำของตาพุธนั้นแกเป็นไม้ไผ่ที่เก็บน้ำได้เกือบสองลิตร แต่คนพวกนั้นเป็นกระปุกน้ำแบบทหารไม่รู้ว่าใส่น้ำได้ถึงลิตรหรือเปล่าก่อนจะค่ำ ก็เห็นพากันลงไปกอกน้ำใหม่อีก ตกค่ำคืนนั้นก็เห็นสัตว์ลงมากินโป่งกันมากมายหลายชนิด โป่งใหม่ๆแบบนี้ เป็นที่น่าเข้ามานั่งห้างดักยิงสัตว์มากที่สุดแต่คนเมืองห้าคนไม่มีทีท่าว่าจะยิงสัตว์พวกนั้น ที่มาตั้งใจจะล่าเสือเพียงอย่างเดียว ไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไร จากค่ำไปจนถึงสว่างของอีกวันก็ยังไม่มีวี่แววของเสือจะลงมาที่โป่ง แต่ก็ไม่เห็นว่าจะมีใครหงุดหงิดอารมณ์เสีย ท่าทางเป็นมืออาชีพกันทุกคน และเชื่อมั่นการนำทางของตาพุธ และเห็นสภาพสถานที่จริงด้วยตนเองก็คิดว่ายังไงจะต้องเจอเสือแน่นอน ช่วงกลางวันก็พากันพักผ่อนอยู่บนนั่งห้าง ตาพุธเองก็เช่นกันเพราะว่าไม่รู้จะทำอะไร ระหว่างที่เงียบอยู่นานนั้นก็ได้ยินเสียงพูดคุยของคนทั้งห้าคนด้วย แต่ไม่ได้สนใจจะลืมตาขึ้นดู ตนเองนั้นไม่มีหน้าที่ไปยุ่งเกี่ยวแล้ว จนเผลอเคลิ้มหลับไปมารู้สึกตัวเอากับตอนที่มีเสียงพูดคุย ของคนพวกนั้นดังมากขึ้นกว่าเก่า เมื่อลืมตามองออกไปก็เห็นว่าบนนั่งห้างนั่นมีคนพวกนั้นเหลืออยู่บนนั่งห้างเพียงสามคนเท่านั้น อีกห้างหนึ่งคนและอีกห้างสองคน มองลงไปที่พากันไปกอกน้ำก็ไม่เห็น เสียงพูดคุยกันดังว่าไปไหนกันทำไมถึงนานมากแล้ว ไม่กลับมาสักที นี่ก็บ่ายมากแล้วด้วย ตาพุธก็เลยร้องถามว่าใครไปไหน จึงได้รู้ว่ามีพรานเข้ามาบอกว่าเจอกับรอยเท้าของเสือเมื่อช่วงก่อนเที่ยง อยู่ทางป่าอีกด้านให้ลองไปดูด้วยกัน ไม่รู้ว่าพรานนั่นมาจากไหน แต่เพื่อนสองคนขอให้พาไปดูหน่อยแล้วก็ลงจากนั่งห้างไป ไม่มีใครทักท้วงใครเพราะเห็นว่าเป็นช่วงกลางวัน จนป่านนี้ก็ยังไม่กลับ เมื่อได้ฟังแล้วตาพุธแกก็เพียงแค่บอกให้ทั้งสามคนที่เหลือนั้นอยู่เฉยๆ เพราะเกรงว่าอาจจะตกใจเพราะแกสงสัยอะไรบางอย่าง ป่าบริเวณนี้ไม่น่าจะมีใครเข้ามาล่าสัตว์คนเดียวได้เพราะชาวบ้านใกล้เคียงต่างก็รู้กันดีว่ามีเสือ แกปีนลงไปแล้วขึ้นไปบนนั่งห้างของคนที่อยู่คนเดียวเป็นคนที่มาพูดคุยตกลงกันเมื่อวานก่อนที่จะเข้าป่า ส่วนอีกคนนั้นไปกับเพื่อน และสั่งให้บอกเพื่อนอีกสองคนที่อยู่คนละนั่งห้าง ห้ามลงไปจากนั่งห้างอีกไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น และไม่ต้องถามอะไรทั้งสิ้น จนความมืดเข้ามาปกคลุมอีกครั้งไม่มีใครกลับมา ดูสีหน้าของทุกคนนั้นเป็นห่วงมาก จากที่ดูน่าจะเป็นมืออาชีพกลับแปลเปลี่ยนไปผ่านไปเกือบครึ่งคืนก็ไม่มีสัตว์ลงมากินโป่งเหมือนเมื่อคืนวาน เสียงจิ้งหรีดแมลงหายจ้อยไปหมดจนป่าทั้งป่านั้นเงียบสนิท เลยเที่ยงคืนไปหน่อยทั้งหมดก็ได้ยินเสียงฝีเท้าดังแว่วมา และดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ตาพุธส่งสัญญาณให้จำคำที่บอกเอาไว้ ว่าให้อยู่เฉยๆเท่านั้น จนเจ้าของเสียงฝีเท้าโผล่เข้ามาใกล้ สองคนที่อยู่อีกห้างก็ร้องถามออกไปทันทีที่เห็น อ้าวเฮ้ยไอ้ทีบ ทำไมกลับมาเอาป่านี้วะ แล้วไอ้สิทธิ์ล่ะ ตาพุธแกเอามือตบไหล่คนที่อยู่ด้วยกันให้อยู่เฉยๆ ปล่อยให้สองคนบนห้างกับอีกคนที่อยู่ข้างล่างคุยกันไปก่อน จนแกแน่ใจอะไรบางอย่าง จึงได้ยกปืนแก๊ปของแกเองขึ้นสับไกโป้งเม็ดตะกัวพุ่งเข้าไปที่ล่างของคนที่อยู่ด้านล่างเสถลาล้มลง ก่อนจะลุกพรวดวิ่งหนีไปอย่างรวดเร็วแบบไม่ทันตั้งตัว สามคนถึงกับร้องลั่นตกใจ ไม่คิดว่าตาพุธจะยิงเพื่อนของตนเองเข้า จนมีเสียงต่อว่าดังลั่นไปหมด สองคนปีนลงจากห้างแล้วก็วิ่งตามไปเพื่อจะช่วยเพื่อนแต่คนที่อยู่กับตาพุธแกเตือนสติไว้ก่อน จะเชื่อหรือไม่เชื่อแกเดี๋ยวได้รู้กัน แล้วก็พากันปีนลงจากนั่งห้าง วิ่งตามสองคนนั่นไป สักพัก ยังหาตัวกันไม่เห็นแต่ก็มีเสียงร้องดังขึ้นมา เป็นเสียงร้องด้วยความตกใจ กับอีกเสียงที่ร้องลั่นด้วยความเจ็บปวด ตาพุธกับอีกคนตามไปทันที่มีคนนั้นวิ่งสวนกลับมา ก็คือหนึ่งในสองคนนั่น วิ่งแหกปากร้องลั่นกลับไปทางนั่งห้าง จนตาพุธขอปืนกับคนที่มาด้วยกันและสั่งว่าไม่ต้องตกใจอะไรทั้งสิ้น ย่องเข้าไปอย่างเงียบกริบทางเสียงที่ได้ยินกอกแกกกอกแกกที่ดังอยู่ข้างหน้า ก็เจอเข้ากับเสือลายพาดกรหรือเสือสมิงนั่นเองที่แปลงตัวมาหลอกล่อเหยื่อและมันกำลังกัดฉีกเนื้อหนังของเหยื่ออยู่ ก็เลยสับไกปืนยิงใส่เข้าไปที่หัวทันที กระสุนปืนลูกซองขนาดของแรงประทะ พุ่งเข้ากลางหัวระเบิดออกใต้คางเป็นรูโหว่ ขณะที่มันกำลังก้มลง จนฟุบคาที่ จากบาดแผลนั่น ไม่มีทางที่มันจะรอดตายไปได้ เลือดสดๆส่งกลิ่นคลาวคลักคลุ้งไปทั่วบริเวณทั้งคนและเสือ หันมาทางคนที่ไปด้วยกันยังยืนตัวแข็งทื่ออยู่ ก็เลยต้องดึงมือเดินกลับมาที่นั่งห้าง ถึงได้สติกลับคืนมาอีกครั้ง ตาพุธแกได้สั่งเอาไว้เป็นมั่นเป็นเหมาะแล้วเมื่อก่อนเข้าป่าทั้งเรื่องที่ห้ามลงจากนั่งห้างหรือแม้แต่คนแปลกหน้า สุดท้ายก็เลยเห็นทั้งคู่ที่รอดตายนั่งปลอบใจกันเองอยู่อีกห้าง แกนั้นนั่งอยู่อีกห้างโดยที่ไม่พูดอะไรกันอีก จนรุ่งสางหลังจากไม่ได้หลับได้นอนกันทั้งคืน ก็พากันออกเดินสำรวจไปทั่วจนพบกับร่างของเพื่อนครบทั้งสามร่าง ที่สภาพนั้นตกเป็นเหยื่อของเสือสมิงทั้งหมด คนที่เห็นเพื่อนเปลี่ยนไปเป็นเสือสมิงนั่น ถึงกับออกปากว่าเข็ดไปจนตาย เคยได้ยินเรื่องของเสือสมิงมาบ้างแต่ไม่เคยเชื่อว่าจะมีจริง จนมาพบเข้ากับตัวเอง ซึ่งทั้งสามคนที่ตายก็เพราะว่าไม่เชื่อคำเตือนของตาพุธ ไม่ใช่ว่าจำคำเตือนไม่ได้